สนับสนุนโดยใหม่ครีมการนิเย่เมนช่วยจัดการเหงื่อเพื่อผิวดูใส
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบอบู๋คุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับอันดับแรกก็เช่นเคยนะครับเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถามว่าทีมชาติใดครับได้แชมป์ยูโร สองพันสิบสอง คำตอบก็คือข้อสองสเปนนั่นเองครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ผมไม่มีตัวเลือกให้นะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่ง่ายมากๆถามว่าผู้เล่นคนใดครับได้ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำศึกยูโร สองพันสิบสอง ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับก็ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามที่อยู่ที่เราให้ไว้ครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับศึกยูโร สองพันสิบสอง ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่หรือส่วนหนึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ย ไม่ได้รับอนุญาตให้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ่ายทางฟรีทีวีผ่านทาง True Vision ที่เราจัดรายการอยู่แห่งนี้นะครับหมดสิทธิ์ดูนะครับเปิดมาก็จะเจอกับภาพนิ่งแล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ดูซะอย่างนั้นทั้งที่มันเป็นฟรีทีวีนะครับหรือทีวีของสาธารณะนะครับทุกคนมีสิทธิ์ดูได้อย่างเท่าเทียมกันแต่อยู่ดีๆอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเขามาปิดถนนเขาไม่ให้เราผ่านทางซะอย่างนั้นเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นปัญหาระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับขึ้นเข้าไปลงหนังสือพิมพ์วุ่นวายกันไปหมดวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเชิญ ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาถกปัญหาถึงเรื่องนี้นะครับถกถึงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นที่ถูกต้องนะครับปัญหามันเกิดขึ้นตรงไหนมันมีทางออกยังไงนะครับวันนี้เราเชิญเจ้าของลิขสิทธิ์มาเลยทีเดียวนะครับว่าแล้วนะครับพูดตรงเนี่ย เขาไม่เคยออกรายการไหนเลยนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอีกแล้วนะฮะรายการบอบู๋คุยประชาชนวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับกูติ่งครับ เชิญครับท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีคุณบอบู
สวัสดีครับกู
สบายดีนะ
วะเดี๋ยวนะฮะเอาละฮะไม่ได้จับมือเดี๋ยว
สวัสดี นี่พากาดมาด้วย
บริการ อ๋อครับสวัสดีครับเชิญนะเชิญนั่งเลยเชิญนั่ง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 
อืม เอานั่งเลยกาดนั่งเลย
นั่งมาวันนี้มาประกบกูเลย
ประกบเลยเพราะว่าผม
อ่านะกูนั่งกลางเลยฮะกูนั่งกลาง
เอากูนั่งกลางโอเคอ่า
กูนั่งกลางเลยเออเดี๋ยวช่วยกูแนะนำแนะนำตัวนิดนึง นะครับ
ผมกูเอ่อเจ้าของบริษัท
ไม่ใช่ฮะให้แนะนำตัวน้องๆครับ
ฮะ เอาน้องเหรอโถ
ครับกูก็รู้อยู่แล้วกูอ่ะ
นี่คือน้องเบิ้ม
บ้าลองเบิ้มอะไรเราใครก็
ชื่อเบิ้มจริง
ชื่อเบิ้มจริงเหรอ
อ่านี่น้องเบิ้มนี่น้องเขื่อง
เออ โอ้โห ชื่อมีตั้งเยอะแยะกูอ่ะนี่จะเป็นศิลป
อืม นี่เดี๋ยวนี้ผมติด Hatrick นะ
ครับ
ของเขาดีจริงๆโอ้
<laughs> โอ้โห hard sell แล้วเกิน
เล่นทุกตอนเลย ที่ทำมาสองปีเพิ่งรู้สึกว่าดีดีหน่อยวันนี้
ครับ
มีน้องสลับข้าง
อันนี้ก็เป็นพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นศิลปินในสังกัดกำลังจะออกผลงานชุดใหม่
อ่าแน่นอนเดี๋ยวปั้นถ้าใครผลงานดีเดี๋ยวปั้น
ครับ
อ่า
น้องเบิ้มกับเปลี่ยนชื่อดีกว่าเปลี่ยนชื่อดีกว่าไหม
น้องเบิ้ม
เปลี่ยนชื่อชื่อเบิ้มนี่ไปออกอัลบั้มนี่มันไม่ไม่ไม่เข้านะ
เปลี่ยน นี่ก็ นี่เบิ้มเขาอยู่ต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพเปลี่ยนเป็นชื่อพลอย
อ๋อชื่อพลอยนะครับอันนี้ชื่อ
อันนี้อ่าจากเขื่อนเขาเปลี่ยนเป็นโซ่
อ๋อคือตอนอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอก
อืม
เรียกอีเคือง
อ่า
เข้ามากรุงเทพปุ๊บอีเคืองไม่ได้แล้ว
โอ้มันดูมันดูมันดู
ไม่ได้
hardcore ไป
ก็เลยเป็นน้องโซ่น้องโซ่ที่เอาเอาไว้ล่ามเอาไว้คล้องอ๋อคล้องใจนะครับพูดง่ายว่าเป็นคู่ดูโอเหมือนกับวงไอ้นี่เลยฮะ
น้องโซ่ เอาไปคล้องใจ
เนโกะจัมปูเนี่ยฮะผมดูอยู่ประจำฮะ
ใช่ โอ้โหผมก็ดูเหมือนกัน
ครับน้อง
ที่ถ่ายบิกินี่นะ
น้องเนยกับน้องแจมอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผม ให้ทางบริษัทผมปั้นคู่นี้ได้สบาย
ก่อนอื่นใดเลยเนี่ยผมอยากจะให้น้องๆศิลปินคู่ดูโออะไรนะโซ่กับโซ่กับพลอยนะครับอืมออกไปโชว์สเต็ปลีลา
โซ่กับพลอยอ่า สบายสบาย
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมสักนิดหนึ่งเพราะว่าชมจอดำกันมาหลายวันแล้ว
อืม
นะครับอ่ะเพลงมา
ดูของอะไร
music มา
สวยๆงามๆบ้าง
ครับ
โอเค
โอ้โหโอ้โหกูไปเองเลย
กูเต้นด้วย
อ่าเขากูเต้นด้วย โอ้โห โอเคครับโอเคครับสุดยอดครับสุดยอด โอ้โหนี่ดังแน่นอน
รู้สึกรู้สึก ตอนหลังรู้สึกเต้นนี้ทุกตอนเลย มีเต้นทุกตอนเลย
เอาละครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเข้าประเด็นที่ผมเชิญกูมาในวันนี้แล้วนะเป็นไงฮะกูที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาธุรกิจ
ครับ โอ้รับรับเละเลย
รับเละเลย
อืม
ขายไปกี่กล่อง
กล่องกกนแซดของผมนี่ขายไปประมาณละ
อะไรอะไรนะฮะ
กกนแซด
เขามีโอ้มีด้วยเหรอกกนแซด
อันนี้มีกล่องผมอ่ะ
กล่องกล่องของกูเนี่ยนะฮะกกนแซด
ใช่
โอ้โห
ขายได้ล้านกว่ากล่อง
ล้านกว่ากล่อง
อืม
นะครับกล่องละพันกว่า
ขายสามพัน
กล่องละสามพัน
อืม
สามพันคูณล้านกล่องโอ้โหสามพันล้านบาท
นิดๆหน่อยๆ
ไม่น่ามาให้เขาดูฟรีทีวีอ่ะ
เอาคุณบอบูนี่มันธุรกิจ
กู ก็แต่ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะครับกูประชาชนชาวไทยเนี่ยเขาดูผ่านเขาดูถ่ายทอดสดอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาดูผ่านฟรีทีวีได้นะช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า
โอ้ดูของฟรีแล้วจนชินแล้วเสียตังค์บ้างดิของดีๆ
อ่ะ ไอ้ก็
ดูดูฟรีได้ไงคุณบอบู
ผม อย่างที่ผมเปรียบเทียบแล้วกูเหมือนเหมือนถนนสาธารณะถนนที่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 กูใช้ที่น้องโซ่กับน้องพลอยใช้เนี่ย เป็นสาธารณะเข้าใจไหมฮะเข้าใจนะคะคือคือใครก็ใช้ได้ใครมีรถก็ใช้ได้ใครมีขาก็ออกไปเดินได้
อืม อืม
และอยู่ดีๆกูทำเหมือนกูอะ ไปปิดถนนแล้วไม่ให้คนอื่นเขาเดินผ่าน
โอ้คุณบอบู
และกูเลือกยี่ห้อรถอะถ้ายี่ห้อรถบางยี่ห้อเนี่ย กูไม่ให้เขาผ่านอะกูให้แต่ยี่ห้อที่เขาจ่ายเงินค่าผ่านทางให้กูผ่านเงี้ยมันถูกเหรอกูไม่ปิดถนนสาธารณะได้ไง
อืม เอา
นี่กูทำเหมือนพวกไอ้ที่ตอนที่เขานิยมกันไอ้พวกปิดปิดถนนน่ะไอ้พวกเนี่ย
คุณบอบู
เออ
คุณ แล้วไม่งั้นคุณจะซื้อผมเป็นล้านกล่องได้ยังไง
เอาเพราะเขาอยากดูไงครับกู
ก็เขาอยากดูก็เพราะเขามีเงินไอ้พวกไม่มีเงินก็ดูไม่ได้มันก็แค่นั้น
โอ้โหกูเห็นแก่ตัวงี้ฮะเขามีเงิน
นี่แค่ตัวอะไรคุณบอบู
แล้วตามแล้วก็ต้องแล้วก็ต้อง
ผมไปซื้อลิขสิทธิ์มานี่
ครับ
จากสิวฟ้าเลยผมซื้อมานี่หมดไปเท่าไหร่
สิวฟ้าเบต้าแล้วป่ะฮะ
เออ
ครับผม
ผมเสียค่าลิขสิทธิ์มาแล้วอยู่ดีจะไปให้ดูฟรีเนี่ย มันไม่ใช่
อ้าวแต่แต่มันมันสาธารณะกู
ทำธุรกิจ โอ้
กูต้องเข้าใจเนี่ยฮะ
คุณบอบูพูดงี้ไม่ถูกอะไรหน้าด้านคือคุณบอบูนี่เชิญผมมาทำไมเนี่ย
ฮะ กู ก็ผมเชิญมาถกปัญหาเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาสังคม ไอ้มึงสองตัวได้พูดมั้งสิเออ
นี่นี่แสดงว่าดูไม่ได้ใช่ไหม
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้นี่ไงก็คนพาลเนี่ยมาพาลกับผมคนอื่นเขาดูได้ไม่มีใครมาบ่นกับผมหรอก
น้องน้องพลอยดูได้ไหมคะ
ดูได้ค่ะเพราะดูกับอากู
อ๋อดูกูน้องน้องโซ่อะไรจ๊ะ
ดูได้เหมือนกันค่ะ
ดูดูกับใครจ๊ะ
ดูกับกูตามร้านอาหารนะคะ
อ๋อกูพาไป
ผัดผัดกันดู
นะแม่ก็กำลังคุยกันเรียกว่ากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับเสียดายนะครับต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยใหม่ครีมการนิเย่เมนช่วยจัดการเหงื่อเพื่อผิวดูใส
ช่วงที่สองของรายการนะครับผมยังอยู่กับกูติ่งนะครับกำลังถกปัญหาเรื่องของลิขส่งลิขสิทธิ์จอดงจอดำอะไรอยู่นะฮะกู กูติ่ง
ครับ
จอดำเนี่ย มีวิธีแก้ปัญหามาแก้ไงจอดำอ่ะทำไงดีอ่ะ
ทำแบบที่บ้านผมทำ
ทำไงฮะกูว่า
เอาไปล้าง
จอดำเอาไปล้าง
อืม
บ้านอากูอ๋อก็คือจอดำล้างบ้านอากูเนี่ยเออ
ใช่ ก็ไปล้างดิ
เอาไปล้าง
ปล่อยมันดำขนาดนั้น
แล้วต้องปลิ้นออกมาด้วยไหม
ฮะ
ปลิ้นออกมาเวลาล้างต้องปลิ้นออกมาไหม
กินนิดก็ดีเหมือนกัน แหมพูดแล้วเปรี้ยวปาก นี่ลองดูนะ Hatrick เนี่ยเขาดีจริง
ครับ โอ้โหนี่
อืม
รับรับมากี่บาทเนี่ยกูเอางี้ กูติ่ง
ครับ
วันนี้ผมเชิญอากูมาแล้วเนี่ยจะไม่เชิญอีกค่ายมาเนี่ยเป็นค่ายแข่งคู่แข่งของอากูอ่ะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกว่านางนั่นมาด้วยนะ
อ่ะก็ไม่บอกนะฮะก็เลยเงียบนะ
อะโถ
ก็ก็กูบอกให้ผมไม่บอกผมก็เลยเงียบ
อ่าบอกบอกเถอะบอกเถอะบอกเถอะ
ฮะ เดี๋ยวผมวันนี้ผมเชิญคู่แข่งค่าย คู่คู่แข่งของกูมาเลย
จะสู้ผมได้แล้ว
คราวที่แล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ฟุตบอลรายการใหญ่คราวนี้
อืม
กูได้ใช่ไหม
ประมูลไปเยอะ
คราวแล้วเขาได้มาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับที่เราจับสองค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยมาปะทะกันในรายการนะครับเขาไม่เคยกล้าที่จะไปชนกันที่ไหนมาก่อนนะครับว่าแล้วนะครับขอเชิญ เรียกว่าเจ้าของค่ายยักษ์ใหญ่นะครับอีกค่ายหนึ่งเลยของเมืองไทยนะครับ ซอเกียวครับจากค่ายอาอูดครับเชิญครับ สวัสดีครับซอ สวัสดีครับ
เอ้ยไม่เจอนานเลย
เฮ้ย
เอ้ย
<laughs> ไม่เจอนานเลย
เอาฮะ
เฮ้ย
เอ้ยเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน มาทำไมสองคนเนี้ย
พ่อมากับซอ
เอามาอันนี้กูกูพาหญิงมา
อ่า
โสพาหนุ่มๆมา
แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันยังไงต่างกันเยอะ
เอาไปไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นสองคนไปอยู่ตรงนู้น
มาเนี่ย
ดูแลความปลอดภัย
ก่อน
ไม่ดูแลไม่ดูแลไม่ดูแลซอเลย
ไปอยู่ไปดูให้ซอเขา
มึงดูแลความปลอดภัย
เออ
ยังไงวะ
มึงยืนข้างหลังทำไมมึงชะโงกมั้งหน้างั้น
อืมให้ไปยืนประกบซอหน่อย
อี
ประกบดิซ้ายขวาดิคนมีอำนาจอ่ะ
เออ แนะนำตัวนิดนึง
แนะนำเด็กๆจัดไป
ปีเตอร์เดอะอีแวน
ปีเตอร์เดอะอีแรงนะครับที่เป็นศิลปินในสังกัดเหมือนกันแนวอะไรครับซอ
อันนี้เอาดูแนว น่าจะเป็นเอ่อ alternative
โอ้โห alternative นะครับ alternative มาดิ
คนบ้าอะไรอายุจะสี่สิบมาใส่ชุดหมี
เฮ้ยนี่คนนี้คุ้นๆเมื่อก่อนอยู่ค่ายกูดิ เมื่อก่อนอยู่ค่ายกูอ่ะ
มันทรยศมันด่าผมเลยไอ้เนี่ย
เออ เมื่อก่อนอยู่ค่ายกูผมจำได้
ผมทำเงินให้เป็นพันพันล้านนะ
โอ้โห
โอ้โห
เตรียมมาเตรียมมาเต็มที่เลย
อ้าวใจเย็นอย่าอย่าฉันเขาเจ็บ
โอ้นี่พี่แจ็ค
ไอ้คนนี้ก็เรียกว่าคนขี้ขี้บนหลังคาขี้
พอ
พี่แจ็คไฮโซอ่ะ
บนเรือนขี้บนหลังคา อ่า
พี่แจ็คตอนมาออกรายการของเราที่เคยไปอยู่ตอนนั้นยังอยู่ค่ายกูเนี่ยฮะแล้วทำไมตอนนี้ไปอยู่ค่ายซอแล้วครับ
คือนั่นน่ะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมครับ
โอ้โห
ฟ้าดูแลดี
ตอนนี้ผมสามารถเลิกได้ทุกอย่างแล้ว
อืม อืม
ผมกลับเป็น คนที่รักประชาชนทุกคนเหมือนเดิม
โอ้ แจ็คแจ็คไฮโซมาก่อนอยู่กากูนี่ได้เทปม้วนเท่าไหร่
แปดม้วนบาทครับ
แปดม้วนบาทกูไม่กดราคาจังอ่ะ
ขายได้แปดล้านม้วนกับล้านบาทแล้วแล้วแต่มันนี่ทำยอดได้แค่ไหน
อ๋อ แล้วถึงไหมแปดล้านม้วนอ่ะ
อีกหมื่นสองก็หรูแล้ว
<laughs> อันนี้คืออดีตนะคะ นักร้องชื่อดังนะครับนักดนตรีชื่อดัง
เดี๋ยวดูแลเองถ้าดูแลไม่ได้
ผม
แล้วที่มีปัญหากันมา
ผมเรียกมันว่านักร้องทรยศ
แล้วก็
อ้าว
ประกาศลาออกจากค่ายกูไปแล้วแล้วไปซบนี่เลยไปซบเจซอเลย
ทบอกซ้อ
นะครับแล้วนั่น นี่ศิลปินหน้าใหม่อีกปีเตอร์เดอะอีแรงนะครับแต่ผม
เมื่อกี้
เออ
แก๊งนี้ได้เต้นแล้วทำไมแก๊งนี้ไม่ได้เต้นคุณบอบู
เออเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่ยุติธรรมนะฮะ
ตอนนี้ไม่ยอม
อ่ะว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ค่ายอาอูดนะครับโชว์สเต็ปบ้าง
Music music
โอ้โห
music มาเลย ไปเด็กๆ
โอ้ โอ้โห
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 สู้เขา
เอ้ย
ไป
เอาเฮ้ยลุยเลยลุย โอ้โห โอ้ยเอาละครับตอนนี้ประชันกันแล้วครับระหว่างสองค่ายนะฮะ ระหว่างกกนนะครับกับอาอูดนะฮะโอ้โหไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์เก่งใจกูบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ปีเตอร์ ปีเตอร์
เฮ้ยโอ้
แล้วเลย พอแล้ว
โอ้ยเอาพอแล้วพอแล้วโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดมานั่ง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 โอ้ สุดยอดครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่สองค่ายนี่มาประชันกันกูครับเฮ้ยกูดิวนี่
ไอ้โอ้โห
นี่มันปีเตอร์ โอ้โหนี่มันสวมรอยกู
นี่เมื่อกี้เพลินเลยนะเพลินจริงๆนะเนี่ย
เออ โอ้โหแล้วผมเห็นน้องเขาเต้นแล้วผมก็อยากจะ
สักเพลงไหมคุณบาบู
อยากจะไป ขยับแข้งขยับขามันเห็นเห็นแล้วมันกระชุ่มกระชวยนะ
สักเพลงได้ ได้เราเราคนร้องก็เต้นได้
โอ้โหไม่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมต้องถามว่าพบแต่เมื่อกี้ผมยืนดูอยู่นี่แบบพูดได้ได้อย่างเดียวเลยนะว่า
ว่าไงฮะ
ค่ายของกูนี่กินขาดเลยนะเพราะว่า
อ่ะแน่นอน
เพราะว่าน้องสองคนนะฮะน้องพลอยและน้องโซ่เนี่ยถ้าภาษาวัยรุ่นแถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าเดา ช่วยกล้องกล้องช่วยตัดเข้ามาที่หน้าอีกนิดนึงนะครับ ผมจะพูดอีกครั้งนะฮะว่าผมเห็นน้องพลอยกับน้องโซ่เต้นแล้วเนี่ยวัยรุ่นแถวบ้านผมเรียกว่า คือจะบอกว่าสะเดาเดียวไม่ได้นะกู
เสียงเสียงต้องลงด้วยดักดักดักหรือ
ต้อง ต้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือเดาน้อง
อ่า
ฮะเดี๋ยวเรา
คัดมาอย่างดี
ไหนคุณแจ็คไฮโซนะเห็นน้องเขาเต้นแล้วรู้สึกไงฮะ อ่ะมาคำเดียวกับผมนี่แหละครับให้พูดนิดนึงฮะ
เดาไปเลยนะน้อง
สะเดาเดียวพอ
เดา
เออ
เดา
เออนั่นแหละคุณปีเตอร์ฮะ อืม คุณปีเตอร์นี่ก็คล้ายๆศิลปินค่ายกูกันนะ
ใคร
ที่เป็นสามตัว ที่เป็นสามตัว
โอ
ที่เป็นแร้ปอ่ะสามตัวดีคล้ายๆนะหน้าคล้ายๆเหมือนกันนะว้านี่นี่ร้านนี้ร้านนี้
คนอย่างนี้ผมไม่รับหรอก
อ่านะครับ ซอ ดูไม่ได้อ่ะ คราวที่แล้วพอซื้อลิขสิทธิ์มาใครๆก็ดูได้อ่ะ
แบ่งแบ่งแบ่งปันไป
นี่เขาทำถูกไหมอย่างเงี้ยซอ
ทำธุรกิจโง่ๆไง
อ้าว ไม่น้ำใจอ่ะไม่มีน้ำใจอ่ะ
เห็นไหมพอมางวดนี้เลยไม่มีเงินมาประมูลแข่งกับผม
คราวที่แล้วสี่ปีที่แล้วซอก็ได้ไปนะ เออได้ดูบทอ่ะไม่มีล็อกสัญญาณเลยมีไม่เคยปิดถนนเลย ฮะ
ธุรกิจอย่างเงี้ยทำไปก็ไม่ได้ใจคนโหทำเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์
เรื่องกู
โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวผมเชิญมาให้ถกปัญหากันซ้อแล้วคราวหน้านี่จะประมูลสู้กับ กูติ่งไหมฮะ
บอกเลยได้มาแล้ว
อ๋อได้มาแล้วโอ้โหได้อะไรมานะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราต้องไปชมสิ่งน่าสนใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับและช่วงหน้าครับมันจะมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วพลาดไม่ได้โดยการทั้งปวงครับ
สนับสนุนโดยใหม่ครีมการนิเย่เมนช่วยจัดการเหงื่อเพื่อผิวดูใส
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่เราเชิญสองค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยของประเทศไทยมาประชันฝีปากกันนะครับเรื่องที่มีปัญหาอยู่นะเรื่องของลูกตรงลิขสิทธิ์แต่ผมติดใจกูไม่หายกูไม่ถูกอ่ะกูผม
ไงให้ถั่วดำไปติดใจแล้วเร็วนั้น
ดูไม่ได้เลย ผมดูไม่ได้เลย
อร่อยไหมถั่วดำผม
ไอ้ดูทำอะไรกู
ที่ฝากไปวันนั้นน่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอคุณบอบู๋ดูไม่ได้
กูทำไม่ถูกกูทำอย่างนี้กูเห็นแก่ตัว
กูไม่แบ่งอ่ะกูไม่แบ่งอ่ะตอนอ้วนทำอ่ะ
คุณบอบูคะ
อะ
มาว่ากูหนูทำไมอะคะ
อ๋อ
ใช่คุณบอบูใช้ปากหรือส้นเท้าพูดคะเนี่ย
อีเกียวมึงอะพูดมากอยู่ได้
เอ้า
พูดมากอยู่ได้ดูอากูก็หน่อยสิว่ากูทำอย่างนี้ทำเพื่อประชาชน
ไม่แบ่งอ่ะ อ้าวคุณบอบู
เจ๊
โอ้
เจ๊ผมจัดการเองดีกว่า
อะไรเนี่ย
จัดการดิ
ลุกดิ
เกียวดูดูหน่อยเออ
ไม่เมื่อกี้น้องพูดอะไรกับคุณบอบู
อืม
เอาเฮ้ยบีเกียร์ออกไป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 
เอาเตอร์ ไม่ช่วยอะไรกูเลย
ฮะ
เฮ้ยนี่นอก
เออ
ทำนี้ไม่ถูก
บทแล้ว
เออ
ไม่แบ่งคนอื่นดูบ้านบ้านบ้านซอก็ดูไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
ดูไม่ได้ก็ซื้อกล่องอัวดิ
ซอ เออก็ซื้อดิ
อ้าวตอนตอนวันนี้ซื้อซื้อเปล่าแบ่งคนอื่นดูหมดอ่ะ
ฮะเฮ้ยทำไมต้องซื้อไม่ดูฟรีเดี๋ยวก็ดูเลย
เออไม่มีน้ำใจอ่ะคนอื่นเขาดูไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งทะเลาะกันเดี๋ยวเพิ่งทะเลาะกันซอช่วงท้ายเบรกที่สองเนี่ยซอบอกว่าซอได้ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วคราวหน้านะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
โอ้ อด
ที่เปิดเผยความลับในรายการไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมาเปิดเผยในรายการบอบู๋คุยกับประชาชนนะครับเดี๋ยวจะให้ซอพูดตรงนี้เลยว่าลิขสิทธิ์ที่ซอซื้อมาเนี่ยกี่พันล้านนะครับแล้วว่าจะเอาไปทำธุรกิจยังไงและที่สำคัญครับ ประชาชนทั้งประเทศจะได้ดูฟรีหรือเปล่าเชิญครับซอครับซอซื้ออะไรมาฮะ
ซอได้ประมูลมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ธุรกิจนี้กว่า
ข่าวอีกสี่ปีข้างหน้านะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
โอ้โหขึ้นไปขนาดนั้นเลยหมื่นเจ็ดแล้วฮะกู อะไรฮะซอ บอกตรงนี้เลยครับ
ก็ได้ซื้อการประมูลการแข่งขัน วิ่งควายที่จังหวัดชลบุรีมาแล้ว
วิ่งควายชิงแชมป์โลก
ที่จังหวัดชลบุรี
ชลบุรีเป็นเจ้าภาพ
ถูกต้อง
ซอซื้อมาแล้ว
ถูก
โอ้โหสุดยอดครับกู
กระจอกเลย
และบ้านกูบ้านนี้จะไม่ได้ดู
กระจอกกระจอกกระจอก
โอ้โหนี่เขาประกาศเขาหักหน้ากูชัดๆเลยนะฮะ
โจ
วิ่งควายที่ชลบุรี
มีตังค์หรือเปล่า
วิ่งควายชิงแชมป์โลกนะครับ
หมื่นเจ็ดพันล้าน
ถูกต้องครับถ่ายทั่วไปถ่ายทอดไปทั่วโลกถ่ายทอดสด
มีตังค์หรือเปล่ากู เป็นไรติดติดคอกู
ของผมแสนล้าน
แสนล้าน
จ่ายไปแล้วค่าลิขสิทธิ์จ่ายไปครึ่งหนึ่ง
ภาษีหรืออะไรฮะ
ทั้งโลกเลย
ทั้งโลกเลย
อ่า
แสนล้านบาท
ถูกต้อง
โอ้โห
ซื้อลิขสิทธิ์แล้วถ่ายทอดสด
หัวเปล่าหัวเปล่า
ไม่น่าเชื่อครับ ว่าฟุตบอลนะครับฟุตบอลโลกคราวหน้านี่กูเรียบร้อยแล้วนะครับ World Cup
อย่างอย่างอย่างผู้บอลโลกโอ้ยังไม่จอง
World เอาไม่ใช่ World Cup สองพันสิบแปดแล้วฮะ
ไม่ใช่
อะไรฮะ
ชิงแชมป์ประเทศไทย
โอ้
อยู่กู
ชิงแชมป์ประเทศไทยโอ้โห
คนก็อยากดูนะมั้งก็เมือง
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห
เราไปไหนมาตั้งนาน
โอ้โหโอ้โห
อืมเอาเอา
โอ้โห
กู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมา
โอ้นี่เล่นหมดขวดเลย
คราวคราวที่แล้วก็หายไปกลางรายการนะ
โอ้โห
กูเดี๋ยวก่อน
อะไร
เนี่ย ชิงแชมป์ประเทศไทย
อนุรักษ์กีฬาไทยด้วยคุณหมู
โอ้โหสุดยอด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 
ปัญญาอ่อน กินได้แค่นี้เหรอ
ว่าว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 นี่มีว่าวอะไรบ้างฮะกูครับที่ที่เราจะแข่งขันกัน
โอ้แต่เราวิ่งควายดีนะ ผมจะมีอ่าว่าวงู
เอาว่าวงูนะฮะ
ว่าวชะโด
ว่าวชะโดนะฮะ
อ่าว่าวปลาช่อน
เอาว่าวช่อนเออกูฮะว่าวเอาว่าวตุ๊กแกมีไหมฮะ
อ่า มีว่าตุ๊กแกมีตุ๊กแกมี
อ๋อเอาตุ๊กแกว่า ครับผมว่ามีอันทีนะมีว่าวอะไรนะฮะ
อ่า ว่าวงู
ว่าวงู
ชะโด
ปลาชะโด
ไอช่อน
ปลาช่อน
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
อ่า
อืม
มีอีกอันหนึ่ง
อะไรฮะ
ว้าว feel good
เออโอ้โหเล่นจนได้เลยว่าวฟิวกูด เอาไงดีครับ
ไปยืนหลังเวทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบเวทีไอ้เดี๋ยวจบรายการเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานเอาเงินมาให้นะ แต่มายืนเฉยๆอยู่หลังเวทีอะไร นะครับอืมนะฮะชอบชอบดูไหมฮะการ
ไม่ปรึกษาใครเลย
ครับ น้องๆสองคนดูไหมฮะใครดูไหมฮะที่สนามหลวง
ไม่ค่อยได้ดู
ไม่ค่อยได้ดูเหรอฮะ
เคยเคยเล่นว่าวไหมน้องบอย
หัวเราะอะไรนะไม่เคยเลยเด็กๆเด็กโตมาไม่เคยผ่านการเล่นว่าวเลยเหรอจ๊ะ
เด็กผู้ชายน่าจะคุ้นเคยมากกว่าค่ะ
โอ้นะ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 อย่างอย่างปีเตอร์นี่เล่นเล่นว่าวมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ปหกฮะ
ปหกเลย
ครับผม
นะฮะตอนตอนนั้นรู้สึกไงฮะตอนเล่นครั้งแรก
มันจะเกร็งเกร็ง
อ๋อจะเกรงๆหน่อยเพราะว่าเอ่อ
มันต้องใช้กำลัง
ป่านมันอาจจะบาดมือ
ใช่มันจะมันจะแข็ง
กูกูไปประมูลลิขสิทธิ์มานี่ แสดงว่ากูเชี่ยวชาญทางการทางด้านการพอสมควรเลย
โอ้ตั้งแต่สี่ขวบ
อ๋อตั้งแต่สี่ขวบ
อ่า
แสดงว่าพ่อสอนให้ชักเลยฮะงี้
ถูกฮะ
อืมฮะกูกูชักตั้งแต่สี่ขวบเลยและครั้งแรกเป็นไงฮะ
อืมซัก อ่าข้างหนข้างข้างหนข้าง
มันทำไมเป็นเอาหมอนข้างไปด้วยเหรอ
อ่าข้างหนข้าง
อืมแจ็คแจ็คเป็นไงแจ็คแจ็คมีประสบการณ์ทางด้านการนะฮะ
คือ ผมต้องไปบำบัดเลยเหรอครับ
เอาไปบำบัดเลยเพราะว่า
แล้วผมก็หายเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนติดเหลา
อืม เออเออเฮ้ยติดเหลานี่คือพวกภัตตาคารหรืออะไรฮะไป
เอ่อติดนี่แหละครับ
สรุปก็คือนะครับเดี๋ยวค่ายอาอูดโดยซอเกียวนะฮะก็จะซื้อลิขสิทธิ์การวิ่งควายชิงแชมป์โลกมาประชันกับ กูติ่งนะครับซึ่งซื้อลิขสิทธิ์การแข่งขัน นะฮะ ชิงแชมป์โลกยิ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 กเลยทีเดียวนะครับ
แน่นอน
ตกลงไม่ใช่ฟุตบอลชิงแชมป์ชาติยุโรปฟุตบอลโลกอะไรไม่ผมเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
อันนั้นอันนั้นยังมาไม่ถึง
อันนั้น คนละกูกัน
เราเอาของของที่จะมาเร็วๆนี้ดีกว่าเพราะ
อันนั้นของ จีเอ็ม เอ็ม แซด
อันนั้นของบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเขาไม่เกี่ยวผมอ่า
อ๋อนั่นของแกมมี่คนละกูกัน
คนละกู
อันนี้อันนี้กูติง
อ่าของผมกกน
เออกกนแซด
กกนแซดอ่า
อันนี้ก็อาอูดนี่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่อาร์
ใช่
เอส เหรอ
อาอูชื่อผัว
อ๋อเอาผัวชื่ออูด
ผัวชื่ออูด
มีผัวเขาด้วยเหรออย่างนี้
โอ้โหสรุปที่ผมเข้าใจผิดหมดเลย
ถูกต้อง
นะฮะโอ้นึกว่าเรื่องโจดงโจดำแล้วโอเคโอเคนะฮะก็ อยากให้ซอทิ้งท้ายแล้วกันนิดนึงนะ
กล่องซ้อ
และและให้สองคนทิ้งท้ายเลย
ดูได้คน
ฮะ
กล่องไอ้นี่มันดูไม่ได้ไง
อ้าว
มันแบ่งใครดูใช่ไหม
กล่องกกนดูไม่ได้อ่ะ
เขาทำธุรกิจ
รู้หรือยังทุกคนคุณผู้ชม
หรือก็มาซื้อของว่าดูสิ
มันดูไม่ได้กล่องมันอ่ะของอ้วนไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรดูได้ทุกคน
โอเค
เห็นแก่ตัวตลอด
โหอีอ้วน
อ้าว
อ้วนลิ้นเสียมหุ่นอย่างกระไหกระเทียมต่อขา
อ้าวอีสองคนมึงด่ากูทำไมเนี่ย เด็กๆมันด่าซ้อว่าอ้วน
ใจ สะใจ ได้เลย
จัดการมันไป
เล่นมาเลยนะ
ไปวอร์ม
โอ้โหมีวอร์มด้วย
โดนแน่
นะฮะนี่จะกระทืบเด็กจะต้องวอร์มอีกนะครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
แรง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 
โอ้โห
โอ้
เอาให้ยกเอาให้ยกไปไหน
ตายแล้วเนี่ยโอ้โหนะฮะ
สบาย
ไปไหน
โอ้โห
โอ้ จะเกิดความรุนแรงรายการผมอีกปะเนี่ยโอ้
โอ้โหลีลาเยอะโอ้โห
นั่งเฉยๆ
โอ้โห
เด็กๆพร้อมยัง
นับ
โดน พร้อมแล้วมาเลยห้าสี่สามสองเยี่ยมเข้ามา
ว้าว